นี่อย่างอย่างอันเนี้ยเขาบอกนะเขาบอกว่าอีตระกูลเนี้ยอ่ะมามากลับมาเรื่องต่อ เขาบอกว่าอีตระกูลเนี้ยมันเอาเปรียบมันละเมิดคนไทยเป็นสิบสิบล้านคนมาช้านานแล้วนะ อืม การที่ประชาชนโกรธแค้นและอยากด่าเนี่ยเป็นเรื่องปกติเอออันนี้กูเห็นด้วย ตบมือสิคะรอส้นตีนอะไรอยู่อีดอกเออใช่ อีเหี้ยไม่ใช่ว่ากูเป็นบ้านะอยู่ๆกูมานั่งด่าคนเนี่ยมันไม่ใช่ มันบ่ใจนะเจ้าเออทั้งหมดทั้งมวลมันมีความเก็บกดมันมีความโกรธแค้นเออมันมีอาวุธร้ายแรงขีปนาวุธประจำโคตรมันก็คืออีมาตราหนึ่งหนึ่งสอง มึงมีขีปนาวุธหนึ่งหนึ่งสองกูมีขีปนาวุธส้นปากกูนี่แหละปากกับส้นตีนกูเนี่ยจะยอกหนังหน้ามึงไหนหา แม้เกิดมาในชีวิตเนี้ยกูอยากจะเจอมันตัวต่อตัวแล้วนัดขึ้นชกสังเวียนมวยเลยว่ะไอ้เหี้ยวชิราลงกรณ์เนี่ยไอ้แก่เจ็ดสิบวิตฐานโรคจิตวิตฐานบ้ากามเนี่ยนะ ไอสัตว์วันๆผลิตปล่อยพ่นแต่น้ำกามกูว่ามึงไม่มีแรงชกกับกูหรอกเอาเข้าจริงเนี่ยนะ แต่มึงอ่ะมันเก่งไอ้ตรงมีองคลักษ์นะองคลักษ์ล้อมกระโปกมึงมึงก็เลยทำเป็นดัดจริตทำเป็นเก่งอ่า ลองมึงเป็นมนุษย์ปุถุชนธรรมดาเนี่ยกระโดดถีบแม่งยอดหน้าหงายเงิบนะมึงเออทำเป็นเก่งทำเป็นเก่ง อ่ากฎหมายเหรอมึงอย่าไปพูดสิกูบอกให้จับพวกมันมึงก็จับไปตามใจกูหน่อยกูเป็นพ่อมึงนะนี่ไงมึงมีดีตรงนี้ไงเพราะฉะนั้นโพสต์เนี่ยเขาพูดถูกนะ ประชาชนย่อมจะวิพากษ์วิจารณ์สถาบันกษัตริย์ด้วยความโกรธแค้นอันนี้ไงก็กูก็โกรธอยู่เนี่ยเห็นปะเห็นปะล่ะนี่กูไม่ได้พูดเพราะความรักสถาบันกษัตริย์นะกูก็เกลียดมันนะโกรธมันกูก็ด่าแม่งเลยนะคือคือมันก็เป็นเขาเรียกว่า it's very normal ก็คือเป็นเรื่องปกตินะถ้าดีจริงคนเขาก็รักนะฮะนั่งเฉยๆคนเขาก็กราบ เออนะฮะเขาบอกว่า ก็คือคนเขาโกรธแค้นนั่นแหละที่ออกมาด่าทอเนี่ย ถือว่าเป็นเรื่องปกติประชาชนประชาชนแทบไม่มีอำนาจจะทำอะไรกับพวกมันได้เลย การแสดงออกด้วย คำพูดที่โกรธแค้นและอยากเยาะเย้ยเป็นเพียงวิธีการที่ทำให้ประชาชนแสดงออกเพื่อระบายความโกรธแค้นถูกต้องค่ะเท่านั้น อ่าถูกต้อง จริงๆอ่ะถือเป็นเรื่องที่เบามากเลยนะหากเทียบกับการที่ประชาชนเนี่ยโดนกดขี่และเอาเปรียบจากพวกมันมาช้านาน แต่ก็ยังมีคนที่พยายามห้ามประชาชนไม่ให้แสดงออกเอ่อคือมันมีคนห้ามไอ้พวกทุ่งลาเวนแตกเนี่ยนะ ไอ้พวกทุ่งลาเวนแตกเนี่ยถ้ามันมาฟังอีหนิงเนี่ยเอ้ยนักประชาธิปไตยเฮียอะไรพูดจาหยาบคายอีป้าหนิงพีเคเนี่ย ทำไมมันต้องพูดหยาบคายนะมันเป็นประชาธิปไตยที่ใช้ไม่ได้เลยนะมันไปบูลลี่พวกเจ้าเนี่ยนะมันก็จะมี อีพวกลาเวนแตกทั้งหลายแหล่เนี่ยอีทุ่งลาเวนแตกนะอีทุ่งทานตะวันทั้งหลายแหล่นะ มันก็จะมีมันก็จะออกมาประมาณว่าเอออย่าไปใช้อย่าอย่าไปพูดจาหยาบคายนะคนฟังจะไม่ได้ข้อมูลอะไรนะหรือว่ามึงจะไปฟังเถียงแทนเจ้าของดีเจซุนโฮที่แม่งไปเฝ้ารากมะม่วงตั้งแต่คนแรกแล้วโดนไอ้เจ้ามันอุ้มฆ่านั่นน่ะนั่นมึงกอฟังเข้าไป ถ้าใครจะมาหามาหาว่ากูพูดหยาบแล้วไม่มีข้อมูลไม่มีสาระช่างมึงกูพูดเอามันอย่างเดียวกูไม่เน้นข้อมูลอีดอกเออข้อมูลมีเยอะแยะกูเอามันอย่างเดียวเออกูต้องด่าให้แม่งสำนึกไม่ทันเนี่ยเออเยอะแยะไปอืม แอบฟังป้าหนิงด่าตั้งแต่พ่อตั้งแต่พ่อยันลูกเนี่ยกูกูก็คือกูไม่รู้จะจุดจบตอนไหนนะการด่ามันเนี่ยเมื่อกี้ดูกูด่ามาตั้งแต่ไอ้เหี้ยภูมิพลน่ะนะ แม่ยันพ่อมันตายมายุคลูกยังต้องนั่งด่าอีกไม่รู้จะคือมันเหี้ยเกินเกินแกงนะไอ้พวกหาพวกนี้นะอย่ามาทุ่งลาเป็นแปดใกล้ตีนอีหนิงนะเวลากูอยากพูดข้อมูลกูก็จะนั่งพูดนั่งเล่าเวลากูอยากด่ากูก็ด่าแม่งไปอย่างนี้แหละทำไม เออจำเป็นที่จะต้องมีสาระกับพวกมันอะไรมากมายนะเข้าใจปะอืมเพราะไอ้พวกเลียไข่กระโปงเจ้าเนี่ยส่วนมากไม่กล้าแสดงออกเป็นเป็นเสียงเพราะกลัวคนก็จำเสียงได้รักเจ้าแต่เสือกแต่เสือกไม่กล้าที่จะพูดสดุดีเจ้าออกใหม่เออไอ้พวกเฮี้ยพวกนี้ก็แปลกนะ เออถูกไหม ก็คือเขาบอกว่าเนี่ยอย่างคนเนี้ยเขาก็บอกนะอย่างคนเนี้ยเนี่ยเขาบอกว่าอืม เขาบอกว่า อะไรเนี่ยประชาชนโกรธเนี่ยแต่คือแค่ด่าเนี่ยแต่มันก็มียังบางคนที่พยายามห้ามประชาชนไม่ให้แสดงความออกคือไม่ให้แสดงออกด้วยความโกรธแค้น กรุณาอย่าลืมว่าขวาไอ้พวกขวาขวาดัดจริตเนี่ยขวาก็ทำกับพวกเรา พวกมันทำกับพวกเราโดยใช้กระสุนปืนนะจ๊ะไอ้พวกขวาเนี่ย และพวกอิสระก็คือภาคอิสระไปจากพวกเราซ้ายอย่างพวกเราเนี่ย ทำได้แค่เพียงใช้คำพูดและด่าทอแสดงออกเชิงสัญลักษณ์เท่านั้นนะถ้าเทียบกันเนี่ย แต่ก็ยังโดนห้ามไม่ให้พูดในทางลบนะและห้ามพูดเอ่อที่พวกมันเขาเรียกว่าคือห้ามพูดไอ้ฝั่งเราเนี่ยมันคือห้ามบูลลี่ คือโดนห้ามอยู่ประจำแล้วห้ามเอารูปอีก้อยมาแก้ผ้ามาโชว์นะ เออห้ามไปพูดถึงทีปังกรว่าเออนะเอออย่าไปบูลลี่เขาเด็กเขาเป็นผ้าขาวบริสุทธิ์ห้ามไปเอารูปอีโสมสวลีลิ้นจุกปากเนี่ยออกสื่อเออมันเป็นตาหน้าสงสารว่าสัตว์เอออย่าไปเอาออกมาเออนี่นี่คือฝั่งเรานี่จะทุ่งลาเวนเดอร์ทั้งนั้นเลยนะจะลาเวนแปดลาเวนเดอร์กันทั้งนั้นเลยถึงบอกไงไอ้ลิ้นจุกปากออกมาออกสื่อลิ้นห้อยอย่าอย่าไปพูดอย่าไปเอาออกมาเนี่ยเนี่ยคือฝั่งเราจะเป็นแบบเนี้ยเนี่ยอย่างล่าสุดเนี่ยประธานโทษนะไอ้ประเด็นเรื่องที่ว่าห้ามบูลลี่หรือห้ามพูดห้ามแสดงออกอะไรต่างๆเนี่ย แต่คืออีดอกมึงรู้ไหมอีอีอีโสมเนี่ยที่อีพามันเข็นวีลแชร์ออกมาเนี่ยมันลงหนังสือนะมึงมันลงข่าวสองทุ่มด้วยซ้ำทำไมคนพ่อคนแม่มึงไปด่าหนังสือหนังสือแพรวล่ะมันขึ้นปกแพรวด้วยซ้ำ เออ และอีพวกทุ่งลาเป็นแปดนั่นก็บอกว่าอย่าไปบูลลี่เขาต้องเป็นประชาธิปไตยที่แบบมีอารยธรรมมีวัฒนธรรมที่ดีงาม ต้องสื่อสารภาษาปกติที่ดีงามเอา ก็เหมือนเหมือนการเอาภาพของอี มาออกแหละที่เป็นดราม่ากันอ่ะเอออย่าไปเอาออกมาเขาป่วยเอออย่าไปบูลลี่เขาอ้าวอ้าวท่านั้นท่านี้ หาว่าไปบุลงบุลลี่อืมท่านั้นท่านี้ นะคะก็ก็ประมาณนั้นอืมก็คือประมาณว่าโลกสวยอ่ะ แต่แต่อีหนิงไม่โลกสวยหรอกบอกตรงเอาคำคำเดียวสั้นๆหน่อยคืออยากด่าก็ด่าไม่สนใจอืม ก็คือก็คือประมาณว่าเวลาเราเอารูปโป๊หรือว่าเนี่ยเราวิจารณ์ก็จะบอกว่าพวกเราใช้คำพูดไม่เหมาะไม่ไม่พวกเราต้องแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ก็คือพวกมันเนี่ยนะก็คือเอาง่ายๆอีพวกซ้ายอย่างพวกเราเนี่ยโดใช้แค่คำพูดและแสดงออกเชิงสัญลักษณ์อ่ะแต่ยังโดนห้ามไม่ให้พูดด้วยซ้ำแค่คำพูดเนี่ย เออพูดในทางลบก็ห้ามพูดบูลลี่พวกมันก็ห้ามพูดอยู่ล่ำไปสุดท้ายแล้วฝ่ายซ้ายในสังคมไทยเนี่ยเป็นเพียงกระสอบทรายให้ฝ่ายขวาเนี่ยมันกระทืบอยู่เพียงฝ่ายเดียวใช่หรือไม่ เออ ถ้าไม่อยากให้ประชาชนโกรธแค้น คุณกดขี่ประชาชนทำไม เรื่องมันก็มีเพียงแค่นี้แหละเออใช่มันมีแค่นี้จริงๆนั่นแหละถึงบอกไง ถ้าไม่อยากให้กูโกรธเนี่ยไอสัตว์มึงก็ยกเลิกไปสิมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยยกตัวอย่างเนี่ยอ่ะยกตัวอย่างเลยนะ อย่างล่าสุดเนี่ยมึงไปจับอะไรวะมึงไปจับแม้แต่พระ พระที่ไปม็อบเนี่ยเออล่าสุดเนี่ยไอเถระสมาสมาคมเนี่ยก็ไปจับพระมึงเห็นหรือยังว่ามันมันครอบคลุมไปทั่วเลยการเอากฎหมายส้นตีนเนี่ย อันนี้ยังไม่ทันไปด่าเจ้าหรอกแค่พระไปม็อบเนี่ยมึงก็เอาหนึ่งหนึ่งสองไปยัดเขาละพระเพอเอ่อพระเจ้าพระเจ้าพระนงพระเนนอะไรพวกเนี้ยเนี่ยอย่างล่าสุดก็พระรูปนี้นะพระรูปนี้ สามเณรโฟกเนี่ยถูกตั้งข้อกล่าวหามาตราหนึ่งหนึ่งสองย้อนหลังจากการขึ้นปราศัยในม็อบ เอ่อในม็อบ bye bye ไดโนเสาร์ ตั้งแต่ตั้งแต่ปีที่แล้วเมื่อเดือนพฤศจิกายนนะฮะเนี่ยพระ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 เนี่ยพระคนนี้แกก็โดนแกก็โดนตั้งข้อหาเออโดนตั้งข้อหามาตราหนึ่งหนึ่งสอง แล้ว ถามว่าสิ่งเหล่านี้ที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยมันทำให้ประชาชนโกรธโกรธแค้นหรือไม่อ่ะมันชัวร์อยู่แล้วเพราะว่าไอสัตว์มึงเป็นเหี้ยอะไรมากเปล่าวะ แค่แค่พระจะจะขึ้นจะขึ้นขึ้นเวทีหรือว่าจะแสดงความคิดเห็นทางการเมืองเนี่ย อ่ะมึงก็ต้องไปมึงก็เอาอีกแหละมึงก็เอาไอ้มาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยอย่างล่าสุดเนี่ยแครอทรูปแรกที่โดนมหนึ่งหนึ่งสองตำรวจสนปทุมวันออกหมายเรียกสามเณรโฟกสหรัฐเหตุปราศัยม็อบนักเรียนเลวที่สถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส สยามอ่าแกเป็นสามเณร เออเดี๋ยวนี้เขาเรียกพระเป็นแครอทแล้วเหรออันนี้คือเขาใช้ภาษานี้มานะโดยที่ป้าก็ไม่ได้ไปใช้นะเดี๋ยวป้าจะเอาภาพขึ้นให้ดู เออมึงมึงมึงจะเอามึงจะเอาพระเอาเจ้าไปอยู่ในคุกอีกละอ่ะยังไง ฮะไอ้เหี้ยมึงจะเอาไปทั้งจีวรเหลืองเนี่ยนะหรือว่ามึงจะยังไงวะ และไอ้คนที่เป็นเจ้าของมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยมันเกากระโปกนั่งอยู่ในวังวังสวนน้ำพรวังทวีวัฒนาอย่างอย่างไม่รู้สึกรู้สาอะไรเลยใช่ไหมอย่างนี้ไม่ให้คนก็ด่าได้ไงวะกูถามจริงคนแม่งก็ต้องด่ามันต้องโกรธไอสัตว์แม่งก็จะไปจับพระอีกแล้วเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยก็คือเขาใช้แครอทรูปเหลือง
ในอดีตนักรบไทยอาจจะเก่งกาจสามารถ แต่มันก็นานมาแล้ว ตั้งแต่สมัยบางระจัน <laughs> ใช่ครับ ทหารไทยเคยไปร่วมรบในสงครามเกาหลี แต่หลังจากนั้นมาเนี่ยเราแทบจะไม่มีสงครามอะไรมากมาย ก็มีการปะทะตามแนวชายแดน นิดๆหน่อยๆก็มีนะนั้นกองทัพไทยเนี่ยผมบอกเลยว่า ถ้ารบจริงๆนะ ผมไม่แน่ใจเลยว่า เราจะสามารถรักษาอธิปไตยของชาติเราได้จริงหรือเปล่า เพราะเราไม่เคยรบจริงมานานแล้วเราซ้อมแต่คอปบ้าโกร ใช่ไหม ทหารเราก็วิ่งได้ขับรถถังไปแล้ว ยกพลขึ้นบก นะใช่ไหมการซ้อมรบ อาวุธยุทโธปกรณ์เราที่ไปร่วมรบกับเขาก็ วิ่งไปใส่โซ่ไปเหมือนมอเตอร์ไซค์โซ่หลุด ใช่ไหมครับ แล้วต้องยอมรับว่ากองทัพเราเนี่ย ผมไม่แน่ใจนะว่าประสิทธิภาพในการป้องกันประเทศนะ มันจะมีขนาดไหนแล้วทหารส่วนใหญ่ก็จะรวย การมีกองทัพในบ้านเมืองเราวันนี้ส่วนใหญ่ ไม่สามารถกดดันเพื่อนบ้านได้หรอก กดดันได้แต่แค่รัฐบาล ฉะนั้นพอเลยครับ จากนี้เป็นต้นไปก็หวังว่ากองทัพไม่ควรจะยุ่งเกี่ยวกับการเมืองอีกแล้ว นะ วันนี้ประเทศเราครับกองทัพ สิ่งที่กองทัพทำมาตลอดก็คือการซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ เราไม่เคยมีสงครามมาอย่างยาวนานมากเลย แต่เราก็ซื้อประจำรถถงรถถังรถลำเลียงพล รถหุ้มเกราะแต่เราก็ไม่เคยมีสงครามเลยนะครับ แล้วก็ขู่ใครไม่ได้ด้วย เพื่อนบ้านก็ไม่ได้เกรงใจเราสักเท่าไหร่ นะครับดังนั้นเราต้องเปลี่ยนกองทัพใหม่ได้แล้ว กองทัพวันนี้นะการวางกำลังเนี่ย มันไม่ได้วางกำลังฆ่าศึก ไม่ได้วางกำลังคุณดูดิดูค่ายทหารเราเนี่ย มันไม่ได้วางกองกำลังตามยุทธวิธี แต่เป็นการวางวางกองกำลังเพื่อป้องกันกันเอง ผมบอกเลยกองทัพบกเนี่ย จะวางกองกำลังไว้สำหรับการสกัดกั้นกองทัพอื่น คุณดูได้เลยครับ อย่างกองกำลังบูรพาเนี่ยบูรพาพยัคฆ์เนี่ย ก็ตั้งกองค่ายอยู่บนเนินนะครับ ถ้าทหารเรือยกมาจากสัตหีบ จะบุกเข้าเมือง ถ้าเกิดมีการเหตุการณ์ปฏิวัติและประหารเนี่ย ซึ่งส่วนใหญ่ก็ทำโดยกองทัพบกอยู่แล้ว ใช่ไหมครับกองกำลังของทหารเรือจะมา ก็มาไม่ได้เจอ ค่ายอะไรนะ ที่บนเนินอ่ะที่ชลบุรีอ่ะใช่ไหมครับมาไม่ได้ ส่วนกองกำลังในกรุงเทพก็สังเกตดูไหมครับ ทหารบกลายล้อมไปหมดเลยนะ กองทัพอากาศก็ยังมีกองทัพบก ไปตั้งอยู่ข้างหน้าเลยนะครับเผชิญหน้ากันอยู่ กองทัพอากาศก็ทำอะไรไม่ได้หรอกครับเพราะว่าต้องอยู่บนฟ้า ดังนั้นเวลาการยึดอำนาจทหารบกจึงมีอำนาจมากที่สุด นะครับทหารเรือที่ไม่ต้องพูดเลยนู่นคุณไปอยู่ทะเลนู่น กว่าจะยกทัพมาครับเรียบร้อย ใช่ไหมครับดังนั้นการวางวางกองกำลังของบ้านเราเนี่ยวันนี้มันวางสำหรับการกักกันเอง ระหว่างเราทัพ ใช่ไหมครับแล้วก็ ทัพบกเป็นกองทัพที่ใหญ่ที่สุด แล้วก็อยู่ในเมืองก็เยอะก็ด้วยไม่ได้อยู่ตามชายแดนนะ แต่ว่าการรบสมัยใหม่เนี่ย ไม่มีใครรบ ในบ้านตัวเอง นะครับ ถ้าอดิศรก็เออชลบุรีใช่ไหม เฮ้ยอดิศรสระบุรีหรือเปล่า ชลบุรีค่ายอะไรไม่รู้ ที่อยู่บนเนินบนเนินนะ วิ่งออกจากตัวเมืองมาเข้ากรุงเทพจะผ่านค่ายทหารเนี่ย ดังนั้นผมเลยมองว่าวันนี้กองทัพบ้านเราเนี่ยคืออุปสรรคของการพัฒนาประเทศ หลายๆครั้งที่รัฐบาลทำอะไรก็ต้องเกรงใจผบทบ ผบทบก็มีงบลับงบเลิฟ ขอซื้ออาวุธก็ไม่ค่อยมีใครกล้าขัดใจ